สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่อง 7 ทางเลือกการทำสมาธิโดยไม่ต้องนั่ง เราทุกคนนะคะต่างก็รู้ว่าการทำสมาธินั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกๆคน คุณในที่นี้ที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ ต่างก็รู้ดีใช่ไหมคะว่า การทำสมาธิเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ คุณรู้ว่ามันสามารถที่จะช่วยให้คุณคลายเครียดและก็ทำให้จิตใจสงบได้ ดังนั้นคุณจึงพยายามที่จะนั่งสมาธิ ในการเริ่มต้นนั้นมันไม่ง่ายเลย ครั้งแล้วครั้งเล่าที่คุณหาห้องเงียบๆสงบๆแล้วก็นั่งตัวตรงกำหนดลมหายใจ ดูลมหายใจเพื่อให้จิตสงบนิ่ง แต่คุณก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็รู้สึกว่าการทำสมาธิของคุณนั้นล้มเหลวไปซะทุกครั้ง นั่นมันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลยนะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าการทำสมาธินั้นเป็นการฝึกที่ต้องใช้เวลาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในโลกนี้ อะไรก็ตามที่เรียกว่าการฝึก มันไม่มีอะไรง่ายเลยสำหรับขั้นแรกขั้นต้นในการเริ่มฝึกปฏิบัติค่ะ เพราะว่าการฝึกนั้นจะต้องใช้เวลาและก็ความอดทน ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะถอดใจและก็ตั้งคำถามว่า เราจะมีการทำสมาธิโดยไม่ต้องนั่งได้หรือไม่ หรือว่ามีการฝึกสมาธิแบบใหม่ๆบ้างไหม เราขอตอบในที่นี้เลยนะคะว่ามีค่ะ คุณมาที่นี่ คุณมาดูคลิปนี้ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการทำสมาธิกันก่อนค่ะ หากคุณนะคะกำลังฟังคลิปนี้อยู่ แสดงว่าคุณต้องการที่จะนั่งสมาธิ ต้องการที่จะทำสมาธิใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่จะนั่งเงียบๆกับตัวเอง โดยไม่มีสิ่งรบกวนนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคุณใช่ไหมคะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคนส่วนใหญ่ เราเองนะคะ ผู้บรรยายก็นั่งสมาธิเป็นประจำเช่นกันมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็โดยส่วนตัวนะคะ เราก็จะประสบปัญหาในการทำความคุ้นเคย โดยเฉพาะในช่วงแรกๆค่ะ ซึ่งเราเองนะคะก็ต้องต่อสู้เพื่อที่จะพัฒนานิสัยประจำวัน โดยแบ่งเวลานั่งลงแล้วก็ผ่อนคลายจิตใจและร่างกาย แล้วก็เพ่งความสนใจไปที่ลมหายใจ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากนะคะที่จะไปถึงจุดนี้ ช่วงเวลาที่คุณนั่งนิ่งๆ แล้วก็หลับตา ความคิดและก็อารมณ์นับพันก็จะพุ่งเข้ามาทุกทิศทุกทาง บางครั้งนะคะ คุณจะพบว่าตัวเองจมอยู่ในความคิดเหล่านั้น ซึ่งเราเองก็เป็นเหมือนกันค่ะ ในขณะที่หลายๆคนนะคะ บางครั้งก็รู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรจริงๆ ซึ่งมันเป็นการยากมากนะคะ ที่จะนั่งคุยกับตัวเอง แล้วก็เผชิญหน้ากับความคิดและก็อารมณ์เช่นนี้ คุณอยู่ไม่สุข คุณจะฟุ้งซ่าน คุณจะคิดเรื่องโน้น คุณจะคิดเรื่องนี้ แล้วคุณก็จะพูดกับตัวเองว่า ฉันต้องทำแบบนี้ ฉันต้องอยู่กับความคิดแบบนี้ จริงๆหรอ คุณเคยคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ถูกต้อง คุณทำไม่ถูกขั้นตอน คุณสงสัยว่ามันนานแค่ไหนแล้วที่ฉันต้องฝึกนั่งสมาธิแบบนี้ แล้วมันก็ไม่ไปถึงไหนเลย คุณถามว่าทำไมจิตใจของคุณจึงไม่สงบลงสักที และในที่สุดคุณก็หมดความอดทนแล้วก็ยอมแพ้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าคุณนะคะคิดว่าการพยายามนั่งสมาธิแล้วล้มเหลวนั้น คุณก็จะสัมผัสได้ถึงความสงบภายในอยู่ดีค่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงต้องการรู้วิธีการทำสมาธิโดยไม่ต้องมานั่งคุยกับตัวเองในส่วนที่อึดอัดค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการทำสมาธิที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิมกันนะคะ คุณโชคดีมากนะคะที่ได้มาฟังคลิปนี้ เพราะว่าเราจะเสนอวิธีต่างๆมากมายที่คุณจะสามารถฝึกสติผ่านการฝึกสมาธิแบบไม่เป็นทางการ และวิธีที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ มักจะได้ผลพอๆกับของจริงเลยค่ะ การฝึกสมาธิและเจริญสติแบบไม่เป็นทางการนั้นง่ายกว่าค่ะ เนื่องจากคุณเพียงแค่ต้องนำการรับรู้มาสู่ประสบการณ์ปัจจุบันผ่านกิจกรรมกิจวัตรประจำวันของคุณ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นวิธีง่ายๆ และก็มีประสิทธิภาพในการมีสติและการฝึกสมาธิผ่านกิจกรรมหรือว่ากิจวัตรประจำวันของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องนั่งนิ่งๆ หรือว่าสวดมนต์เลยค่ะ วิธีที่ 1 การนอนหลับให้มากขึ้น หลายๆ คนอาจจะคิดว่าการนอนหลับจะเป็นการทำสมาธิได้อย่างไรใช่ไหมคะ การนอนหลับเป็นการฝึกสมาธิที่ยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งค่ะ เพราะมันจะช่วยให้จิตใจของเรานะคะได้พักผ่อน เมื่อคุณนอนหลับ จิตใต้สำนึกของคุณจะตื่นตัวมากขึ้นค่ะ มันจะกรองความเครียดและก็ความวิตกกังวลทั้งหมดที่จิตสำนึกของคุณนะคะ ไม่สามารถที่จะจัดเรียงได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งการนอนหลับนะคะยังช่วยให้จิตใจของคุณสดชื่น และให้พลังงานทั้งกายและก็จิตใจ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความเข้มแข็งทางจิตใจที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ความจริงนั่นก็คือสถานการณ์ต่างๆนะคะ มักจะตึงเครียดเกินกว่าที่จิตสำนึกของเราจะจัดการกับมันได้ ดังนั้นความคิดและก็อารมณ์ของเราจึงถูกระงับเมื่อเราพยายามที่จะปฏิเสธ มองข้าม หรือว่าเพิกเฉยต่อสิ่งเหล่านั้นค่ะ เมื่อเรานอนหลับจิตใต้สำนึกจะจัดการกับอารมณ์ที่ยากลำบากเหล่านี้ แล้วก็จะช่วยลดความเครียดในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งการนอนหลับนะคะจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา และตอนนี้คุณมีเหตุผลมากขึ้นที่จะนอนหลับแล้วค่ะ วิธีที่ 2 การออกกำลังกายอย่างมีสติ การออกกำลังกายไม่ได้หมายถึงการเข้ายิมออกกำลังกายเต็มรูปแบบเสมอไป แม้ว่านั่นอาจจะเป็นความคิดที่ดี แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความสะดวกของแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายง่ายๆ อย่างเช่น การว่ายน้ำ การเดินเล่น เต้นรำ หรือฝึกโยคะ ก็อาจจะเป็นวิธีที่ไม่เป็นทางการที่ดีเยี่ยมในการฝึกเจริญสติด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายทุกรูปแบบนะคะ สามารถให้ความรู้สึกเหมือนการมีสติ เมื่อคุณนำสมาธิและก็ความตระหนักรู้มาสู่การเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อนของร่างกาย ซึ่งการออกกำลังกายจะเป็นการทำสมาธิที่สามารถทำให้คุณรู้สึกสงบและก็ผ่อนคลาย ได้ตราบเท่าที่คุณใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดอยู่ในกิจกรรมนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณต้องแน่ใจว่าการหายใจของคุณนั้นได้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกายด้วย วิธีที่ 3 การเชื่อมต่อกับสัตว์ การใช้เวลาร่วมกับเพื่อนคนปุกปุยของคุณนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบและก็ผ่อนคลายเป็นพิเศษได้เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เมื่อคุณมีส่วนร่วมอย่างมีสติ เมื่อคุณตระหนักถึงความผูกพันที่คุณมีร่วมกับสัตว์เลี้ยง หรือสัตว์ใดๆของคุณก็ตาม คุณจะรู้สึกถึงอารมณ์โดยสัญชาตญาณค่ะ โดยผ่านการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่บริสุทธิ์ และการเล่นกับสัตว์นะคะ จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น และก็จะทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นด้วย เพราะว่าร่างกายนะคะได้ปล่อยสารเอนโดรฟิน สารแห่งความสุขที่ให้ความรู้สึกดีๆค่ะ การศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบทางจิตสังคม และจิตสรีรวิทยาของการเชื่อมโยง ระหว่างมนุษย์และก็สัตว์ พบว่าการเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเรา สามารถสร้างความแตกต่างให้กับอารมณ์ของเราได้อย่างเห็นได้ชัดค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งนำไปสู่ความเครียดได้อย่างมากค่ะ การใช้เวลากับสัตว์ยังช่วยเพิ่มการผลิตสารเซโรโทนิน ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น และก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ วิธีที่ 4 นั่นก็คือการสร้างสรรค์ หากคุณนะคะต้องการทราบวิธีการทำสมาธิโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการแบบเดิมๆ จริงๆแล้วคุณควรที่จะเริ่มต้นด้วยการสร้างงานศิลปะ ซึ่งความคิดสร้างสรรค์นะคะจะช่วยให้คุณสามารถแสดงอารมณ์และก็ความคิดจากภายในได้ค่ะ ซึ่งการสร้างงานศิลปะจะช่วยให้คุณได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่กักขัง แล้วก็แสดงออกในรูปแบบที่ผ่อนคลาย อย่างไรก็ตามนะคะ ศิลปะไม่ได้หมายถึงการวาดภาพหรือการแกะสลักเพียงเท่านั้น มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้คุณแสดงออก อาจเป็นการเขียนความคิดของคุณ การเขียนนิยาย การถ่ายภาพ การเย็บผ้า การแต่งหน้า หรือการสร้างวิดีโอที่สร้างสรรค์ ซึ่งมันนะคะจะสามารถเป็นอะไรก็ได้ค่ะที่จะทำให้ความคิดของคุณนั้นได้ไหลออกมา ความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้คุณเข้าถึงจักรวาลและก็เชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานของเราได้โดยตรง ซึ่งสิ่งนี้นะคะจะช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราและก็อยู่เหนือโลกวัตถุนิยมปกติค่ะ ซึ่งการสร้างงานศิลปะนั้นจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำสมาธิและการผ่อนคลายอย่างมากค่ะ วิธีที่ 5 การปรุงอาหารอย่างมีสติ การปรุงสิ่งที่คุณรักด้วยความใส่ใจอย่างเต็มที่จากใจ อาหารจะช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจและร่างกายของเรา และการทำอาหารอย่างมีสตินั้นนะคะ จะเป็นทางเลือกหนึ่งของการทำสมาธิที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆนะคะ อย่างเช่น การทำอาหารหรือการอบขนม สามารถที่จะเรียกว่าเป็นพิธีกรรมการทำสมาธิของคุณได้ในทุกๆวันเลยล่ะค่ะ แทนที่คุณจะสั่งอาหารออนไลน์นะคะ คุณก็จงบรรเลงปรุงอาหารด้วยวัตถุดิบที่มีประโยชน์ด้วยรสชาติที่คุณโปรดปรานทุกขั้นทุกตอนอย่างประณีตและบรรจง คุณจะสัมผัสประสบการณ์ทุกช่วงเวลาและก็เชื่อมต่อกับกระบวนการการทำอาหารได้อย่างมีสติค่ะ ซึ่งคุณนะคะสามารถจะปรุงอาหารอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ตราบใดที่คุณใส่ใจในทุกขั้นตอนของกระบวนการทำอาหาร ด้วยการนำความรักมาสู่การปรุงอาหารของคุณ คุณจะสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นการทำสมาธิที่ปลอบประโลมใจได้ค่ะ วิธีที่ 6 การดูดาว จักรวาลนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลน่าหลงไหลเพียงใด และท้องฟ้ายามค่ำคืนก็มีมนต์ขลังสะกดจิตสะกดใจได้ เมื่อคุณมองดูดวงดาวแล้วก็แยกตัวออกจากโลก คุณจะมีส่วนร่วมกับจักรวาลและก็เชื่อมต่อกับตัวคุณเองค่ะ การดูดาวนะคะอาจจะเป็นวิธีที่ผ่อนคลายที่สุดในช่วงเวลาปัจจุบัน สแกนร่างกายของคุณและก็รับรู้ประสาทสัมผัสของคุณโดยไม่ต้องยึดติดหรือตัดสิน นี่จะเป็นวิธีการทำสมาธิเพื่อให้รู้สึกถึงความสงบภายในตัวคุณค่ะ วิธีที่ 7 การหายใจ องค์ประกอบหลักประการหนึ่งของการฝึกทำสมาธิแบบดั้งเดิมนั่นก็คือลมหายใจ แม้ว่าอาจจะฟังดูง่ายเกินไป แต่การหายใจอย่างมีสติ จะต้องอาศัยการฝึกฝนสักเล็กน้อยค่ะ การเชื่อมโยงและก็การรับรู้ถึงลมหายใจของเรา คุณสามารถที่จะผ่อนคลายจิตใจและก็ร่างกายของคุณได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ มันเป็นวิธีการทำสมาธิได้ง่ายที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องนั่งเลยค่ะ การหายใจอย่างมีสตินะคะ จะเปิดโอกาสให้คุณได้ทำสมาธิทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการค่ะ และคุณจะตระหนักถึงช่วงเวลาปัจจุบันขณะ ซึ่งการหายใจด้วยความตระหนักรู้จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตและก็รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างสงบมากขึ้น ซึ่งการหายใจนะคะก็เป็นรูปแบบการทำสมาธิที่ง่ายที่สุดเช่นกัน เหตุใดคุณจึงควรทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้คุณได้รับประโยชน์มากมายหลังจากที่ต้องต่อสู้กับความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้ามานานหลายปีค่ะ ซึ่งผลการศึกษาล่าสุดโดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์พบว่าการทำสมาธิจะช่วยลดอาการเครียด วิตกกังวลและซึมเศร้าในผู้ใหญ่ได้ ซึ่งพบว่าการทำสมาธินี้มีผลเท่ากับยาแก้ซึมเศร้าเลยค่ะ และการศึกษาอื่นนะคะก็พบว่าการทำสมาธิเป็นเวลานานกว่า 8 สัปดาห์ จะสามารถปรับเปลี่ยนยีนที่ควบคุมการเผาผลาญกลูโคส จังหวะการเต้นของหัวใจและการอักเสบ ซึ่งจะส่งผลให้ความดันโลหิตลดลง การศึกษาชิ้นนี้นะคะยังพบว่าการทำสมาธิแบบมีสติ มีผลต่อผู้ป่วยที่มีอาการซึมเศร้า ในระหว่างระยะเฉียบพลัน และก็ระยะกึ่งเฉียบพลันของการรักษาค่ะ การทำสมาธิเพียงไม่กี่สัปดาห์สามารถช่วยปรับปรุงความสนใจและก็สมาธิที่ยั่งยืน งานวิจัยอื่นยังยืนยันอีกว่า นอกจากนี้การทำสมาธิในระยะยาว ยังสามารถช่วยให้สมองของมนุษย์คงความอ่อนวัยลงได้ค่ะ คุณประโยชน์ต่างๆที่การทำสมาธิมอบให้นั้น มันไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากมีการวิจัยใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อค้นหาว่าการมีสติและการทำสมาธิสามารถช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้อย่างไร คำถามที่อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ที่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่คุณควรทำสมาธิ แต่จะเป็นวิธีการทำสมาธิโดยไม่เผชิญกับปัญหาทั่วไป และก็ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการทำสมาธิสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ การทำสมาธิโดยไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นเรื่องง่าย ซึ่งการทำสมาธิจะต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมากในการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคทั่วไป หรือไม่เป็นทางการก็ตาม ซึ่งเทคนิคที่เราได้กล่าวมาข้างต้นนั้นนะคะ ง่ายและก็มีประสิทธิภาพที่สุดอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ฝึกฝน เพื่อให้คุณนะคะได้ทำกิจวัตรกิจกรรมประจำวันอย่างมีสติ ซึ่งการทำสมาธิโดยไม่ต้องนั่งสมาธิจริงๆ เป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้น เนื่องจากสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ The Key หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังฝึกทำสมาธิอยู่นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง คอมเมนต์ สนับสนุนและก็ให้กำลังใจ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณพื้นที่แห่งนี้ที่ทำให้ The Key ได้มอบข้อความดีๆ ส่งต่อถึงเพื่อนกัลยาณมิตร เพื่อนร่วมทางสายจิตวิญญาณทุกๆท่าน ด้วยรักด้วยความปรารถนาดี และก็รักไร้เงื่อนไข จากใจ The Key คลิปนี้ สวัสดีค่ะ